นอกเหนือจากเรื่องของความปลอดภัยและสุขภาพกายที่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมต้องดูแลให้แข็งแรงแล้ว เรื่องของสภาพจิตใจก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ และต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นคำแนะนำที่จะช่วยให้คุณเนี่ยรักษาสุขภาพจิตที่ดีเอาไว้ได้ในช่วงที่ต้องเจอกับภาวะน้ำท่วมนะครับ เริ่มกันที่ดูแลความปลอดภัยของตัวเองและครอบครัว หาที่พักที่ปลอดภัยและตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณมีข้าวของจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตในช่วงที่เจอกับสถานการณ์น้ำท่วมครับ เรื่องต่อมาก็คือจำกัดนะครับการติดตามข่าวสารให้อยู่ในระดับที่พอดีครับ เพราะว่าการติดตามข่าวภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากสื่อต่างๆ มากเกินไปเนี่ยอาจจะส่งผลให้บางคนเนี่ยมีภาวะเครียดมากยิ่งขึ้นก็ได้ ต่อมาครับมีคำแนะนำให้คุณเนี่ยผ่อนคลายตัวเอง หาเวลาไปพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆ สมาชิกในครอบครัว และบางคนอาจจะต้องให้เวลากับตัวเองในการอยู่ตามลำพังบ้างตามสมควรครับ ข้อต่อมาสำคัญเลยนะครับก็คือการหลีกเลี่ยงการตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิต ในช่วงที่เจอกับน้ำท่วม หรือว่าช่วงที่ไปเจอกับภัยพิบัติเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่ไม่เหมาะสมครับ อย่างเช่นการเปลี่ยนงานหรือว่าการออกจากงาน อาจจะทำให้เกิดความเครียดหรือว่าภาวะที่ทุกข์ใจมากขึ้นกว่าเดิมครับ และอย่างที่บอกไปนะครับว่าแต่ละคนก็จะมีภูมิต้านทานหรือว่าสภาพจิตใจที่แตกต่างกันออกไป เมื่อต้องเผชิญกับภาวะน้ำท่วมนะครับ ดังนั้นอาจจะมีบางคนที่จำเป็นนะครับจะต้องไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หรือขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในการฟื้นฟูสภาพจิตใจ หลังจากผ่านพ้นสถานการณ์น้ำท่วมไปแล้ว อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องสังเกตตัวเอง และคนใกล้ชิดกันด้วยนะครับ